สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็สิมาขุดจิหล่อพี่น้อง ขุดจิหล่อไปกินยามเที่ยงแหละก็บ่ฮู้ว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะคุยจิหล่อก็บ่อึดดอกพี่น้องแต่ยัน มันเมื่อยนะเมื่อยก่อนแล้วก็ยาได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นได้กะว่าบ่ได้บ่หลายก็พอได้ป่นได้แจ่วแหละพี่น้อง กับมื้อนี้ก็สิมาขุดกับบ่าวจอนเพิ่นเนาะเพิ่นก็มาเลี้ยงงัวพี่น้อง งัวบ่ได้เอาลงมาเลี้ยงแต่เฮิงอะเนาะบ่ว่างมื้อนี้เพิ่นไถหุ่นนาแล้วแล้วเพิ่นก็เลยเอาลงมาเลี้ยง แถวแคมนานี่หน้ามันหญ้ามันกระดกมือแต่เก่าก็กินแต่แถวไรอ้อยมันเหี่ยนๆนะพี่น้องก็สิขุดกับเพิ่นสองคนแหละพี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมกันเนาะว่าสิได้จิหล่อลายส่ำใดเนาะ บ่าวจอนเพิ่นขุดซอยเนาะ ข่อยก็บ่ทันได้จีหล่อพอโตดอกพี่น้อง ขุดตื่มกันมันจังได้ไวเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงงัวแต่เช้าๆพุ่นแหละ อันนี้ก็จนเพลแล้วเนาะนี่พี่น้อง แถวแคมนามันแบบมีหญ้าลายแน่อยู่ไรอ้อยมันกิน จนเหี่ยนเบิดจนบ่มีแหละเลิกเนาะ ทำได้บ่หลายได้สักกำสักหยังก็พอได้ป่นพี่น้องเห็นที่หูมัน
อืม นี่
ตัวใหญ่ส่ำใดแล้วบ่
อ๋อได้โตเด้เนาะเลิกแล้วนี่
ยังว่า
เคยครบนั่น
ตัวใหญ่นะเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เออถ้ามันเลิกแล้วก็ขวัดดินถมจักหน่อย
โอ้ผมคู่หูหลายก็บ่ไหวเด้
บ่แล้วถมก็เมื่อย ถ้ามันบ่แม่นคันนาบ่แม่นอันนั้นก็
ฮะ
ถมเพราะมันบ่เลิกปานใดถมเล็กน้อยนะ
แค่เดินเทียงยังว่าถมไว้ นี่คือทางมัน
อื้อ
เนี่ยโตได้ฮอนบ่10ตัว
จัก แต่เมื่อยมันแดดเนาะได้บ่หลายก็ ป่นกินกับหยัง กับแข้งเครือแหละ ขุดจิหล่อพี่น้องเอ้ย อู้กินมัน จิหล่อก็เลิกเลิกพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้ตัวหนึ่งก็เมื่อยเติบพู้นแหล้ว ตัวนี้คล้ายเนี่ยมันอยู่ห่ม อยู่ตูบเข่าเนาะ โอ้ยคิดว่าทันยังบ่ทันนะอกเศร้าสิกลนะ ผมว่าแล้วนี่ปฏิละหายนี่ เลิกเลี้ยนี่ฟู ที่รอยามเกี่ยวข้าวแล้วมันบ่เลิกยามนี้มันเลิกพี่น้องเอ้ย ทันบ่ เออดีดมือ ตัวใหญ่เลยเนาะ ถมก่อนจักหน่อย อย่าลืมแนมงัวเด้อ จักหน่อยมันก็เริ่มโป่งปีกน้อยหนึ่งแล้วเด้นี่เนาะ ดำนาแล้วจักหน่อยก็โป่งปีกยาว มา บ่สบายคือซุมนี่แหละเนาะ มุม เก้อ ใส่อีดีเด้ ดีดีเด้ ขุดไปนำแนมงัวไปนำพี่น้อง พู้นงัวก็ได้ กินกระจัดกระจายกันไป ยามนี่ก็เผาเอาแต่ก้า แต่ถ้ายามดำนานี่ โอ้ย เลี้ยงผู้เดียวนี่บ่กุ้มงัวดอกพี่น้อง มันกระจัดกระจายกันไปเนาะ ไฮ่นายังใหญ่ เอามา ตัวอ้วนๆ ผู้ไปหาขุดแถวมันแปน แม่เพิ่นไกวลูกถ่าเนาะพี่น้อง เพิ่นหาก็นอน เพิ่นนอนแล้วข้อยก็มา ระวังเด้องัวน้อยตัวนั้น ปู๊น กินก้า สามโตเพิ่นก็มานำ ก้าแถวโน้นก็กำลังเขียวอยู่ หว่างพ่อเพิ่นหว่านใหม่มื้อนั้นเนาะ นี่ข้อยสิขุดต้น นี่หมากหินมั้งต้น
มันบ่ต้องขุดแต่ซั่น เออ ขุดโลดตัวนั้น
มันบ่ได้เป็นคันต้น
เออ ต้น
มันเป็นดินเรียบ อ่ะ คือต้นน่ะมันเป็นคันนาบ่ขุด ตัวนั้นแนทหนึ่งฮะ
โอ้
บ่ได้บ่ ดีดีขุดจิหล่อซอยนี่ดีดี มีแต่จะซอยกินบ่ดีบ่ ดีดีกินเป็นอย่างเดียวบ่ลูก แหนมเบิ่งงัวก่อนไปใกล้ตะกร้าเติบเลยเด้อ อาจารย์มันกินไปก่อน แนมอย่าลืมแนมมัน
สองควยแล้วขุดมีแต่เสีย
เอาดิ ครับเย็น กินหลายลิ้น อ้าวตัวอ้วนลิ้นสมอยู่กับ สมมันอยู่ห่มไม้นะนี่ ตัวอ้วนอ้วน มันก็สิหูเสียงกันบ่เนาะ นั่น พุดลงมาลงมาบ่เห็นหู กล้าจกตาเป็นโตที่หล่อกล้าตก ไม่มั่นใจ เอ้ย เอ้ยมันใส่เด้ นอนยิงแควก็จ้อยอยู่ห่มนี่นะเกิน มันใส่มันเด้ เมื่อกี้มือหนึ่งยาวแต่มันนอกการก็เลย ไม่ใช่ละงัวตัวนั้นมันเดี๋ยวมันลบแล้วบ่ จนซับ ขี้แตกแล้ว เออมันจะเป็นปีกนะหรอ โตใหญ่นะ กำลังเริ่มป่งปีก อุ๊ย ตกใจยัง ขี้กระเดือนบ่หรืออันหากไม้
อ่ะต้นนี้ไง
ใหญ่วะ โอ้มีตัวบุกๆเนาะอยู่นี่เนาะ บอดดินมันผุขุยมันก็ตัวใหญ่ที่หรอเบิ่งดูหัว ไล่เอารถมันยับค่ะ จะได้มันยามเด้อ เนี่ยพี่น้อง ก้นต้นๆมันเลย แต่น้ำมันเต็มท้อง คุยมันลายอยู่ หาเลือกคุดเนาะ เลิกจะได้เรื่องเลิก เลิกยังบ่ทัน อ้าว ดีมา ว้ายอีดอกคอยบ่ให้กินได้คุดเผื่อสิได้บ่ให้กินได้ เนาะ <laughs> อีดีๆกิน ขามันหล่นจังให้กินโตมันบ่ให้กิน เออครบมือครบมือ โอ้ยคือซื่อๆบ่กินซ้ำ บ่กินซ้ำคาจิหล่อ เด้อ กินบ่ บ่จอนเพิ่นไปไล่งัวไก่ตะกร้าพี่น้อง เก้อเก้อ อะ เก้อบ่กินดอกเนาะเก้อเนาะ เก้อบ่กินจิหล่อดิบบ่ เบิ่งเด้อพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ กะยังสิขุดตื่มใส่อีกจักหน่อยพี่น้องบ่ฮู้ว่าได้จักโตแล้วเนาะ กะท่าเบิ่งพู้นเด้อพี่น้องบัดนี้บัดเฮาอยากขุดพู้นแหละ สิได้พอขั่วหรือสิได้พอแจ่ว <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องจิหล่อโตใหญ่ๆ มันคักแท้ ตอนนี้ก็อยากขุดจิหล่อเลยพี่น้องเอ้ยก็ขุดบ่ได้เฮิงดอกยันอีนางน้อยตื่นเนาะ แล้วก็มันก็เที่ยงแล้วเนาะบ่จอนเพิ่นก็ไล่งัวมาส้นห่มเลยพี่น้องเอ้ย ไล่ออกจากแคมป์ไร่นาแล้วก็สิอัดหัวไว้เนาะ ไล่ออกมาแถวใกล้เที่ยงนะพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ๊ยมันบ่ได้เอาใบไม้ใส่มันก็เลย เต้นไปจิหล่อก็ ขุดบ่ได้เฮิงพี่น้องก็ได้พอกินอยู่ ป๋อมีต้นอ้วน เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่พี่น้องจิหล่อก็ได้ หลายโตอยู่เนาะ คำเฮาขุด อีกตื่มอีกจักหน่อยน่าจะได้หลายอยู่ มันเต้นไป มีแต่ตัวใหญ่ๆ พอขั่วอยู่พี่น้อง พอขั่วกินเที่ยงอยู่ เฮาขุดบ่ได้เฮิงนี่เด้ ว่าแล้วเนาะคนแม่ลูกอ่อนหากินพี่น้องแบบฟ้าวๆฟังๆ โอ้นี่เด้พี่น้อง ได้พอกินอยู่เนาะ จิหล่อได้ประมาณนี้แหละพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนให้สะพรมีรายได้ละเล็กละน้อยหาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าพี่น้องเอ้ยเลี้ยงลูกคุมื้อนี่ก็ใช้เงินขนาดเนาะเลี้ยงลูกสมัยนี้ก็ได้พี่น้อง จังได้กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง